ส่องกระเป๋าน้องวิน เมธวินคลิปนี้เจาะลึกลงรายละเอียดแล้วก็บอกราคาทุกใบค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะและนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้โมสจะพาทุกคนไปส่องกระเป๋าดาราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเลือกมาเป็นน้องวินนะคะ เป็นแบบหนุ่มสุดหล่อของเรานั่นเองนะคะ เขาใช้กระเป๋าแบรนด์เนมหลายยี่ห้อมากๆ แล้วมีหลายใบที่รู้สึกว่าเฮ้ยหนุ่มๆเอาไปใช้ตามเนี่ยน่าจะแบบดูเท่ดูเก๋มากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาไปเจาะลึกถึง ห้า ใบด้วยกันค่ะ เราไปดูที่ใบแรกเลยดีกว่าว่าเป็นกระเป๋ารุ่นอะไร แล้วมาจากแบรนด์อะไรค่ะ
Holaaaa!
ใบแรกนี้นะคะเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Louis Vuitton นะคะเป็นรุ่นของ Louis Vuitton เอ็กซ์ เอส Keep All นั่นเองนะคะใบนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส ใช่ไหมไซส์ของเขาจะเล็กนิดนึงนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดคูณสิบสองคูณเก้าเซนติเมตรเท่านั้นเอง ใบนี้มาพร้อมกับตัวสาย strap ที่สามารถสะพายแบบเป็น cross body ได้นะคะโดยสายเนี่ยสามารถปรับได้นะคะสั้นที่สุดจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็ยาวที่สุดจะอยู่ที่ หกสิบสามเซนติเมตรนะคะวัสดุของตัวหนังตัวนี้ค่ะจะทำจากหนัง cowhide ที่เป็นสีส้มเลยค่ะทุกคนแล้วก็ตัวอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างแทบจะเป็นสีส้มทั้งหมดเลยนะคะยกเว้นตัวสาย strap แล้วก็ตัวเกี่ยวสายนั่นเอง ตัวโลโก้เนี่ยก็ทำให้มันเป็นสีส้มด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าอยากจะให้มันเป็นโทนที่แบบไปด้วยกันได้ทั้งใบเลย หลายคนที่เป็นแฟนของหลุยส์วิตตองนะคะกระเป๋า Keep All เนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกระเป๋าแทบจะรุ่นแรกๆเลยที่เขาเอาออกมาทำเป็นกระเป๋าเพราะว่าตัวหลุยส์วิตตองเนี่ยอย่างแรกเลยที่โด่งดังก็คือกระเป๋าหีบหรือว่ากระเป๋าเดินทางนั่นเอง ทีนี้เนี่ยมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆจนเกิดมาเป็นตัวกระเป๋าเดินทางที่เป็นแบบถือนั่นก็คือรุ่น Keep All นั่นเองแต่รุ่น Keep All เนี่ยที่ออกมาแรกๆเนี่ยไม่ได้มีสายสะพายนะคะบางคนสับสน Keep All กับ Speedy นะคะทรงจะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันโอเคป่ะ Keep All เนี่ยจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะแล้วก็ไม่มีสาย strap นะคะเพิ่งจะมีรุ่นหลังๆนี่เองที่ออกมาแล้วก็มีการ add สาย strap เพิ่มเข้าไปนะคะแต่รุ่นแรกเนี่ยไม่ได้มีสาย strap แล้วก็ไซส์จะใหญ่มากๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนดังบอกว่าเอ้ยฉันชอบกระเป๋าใบนี้แล้วฉันก็อยากจะใช้มันทุกวันเลยอะแต่ว่าสิ่งที่เธอทำอะมันก็คือใบมันใหญ่เกินไปมันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ก็เลยมีการสั่งทำกระเป๋า Keep All ที่มันเป็นไซส์เล็กนะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้ในทุกวันเป็น everyday bag ขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงคอลเลกชันที่ทุกคนเห็นกันตอนนี้นะก็เป็น Keep All Size เอ็กซ์ เอส ปัจจุบันนะคะกระเป๋าที่มีไซส์เล็กๆจิ๋วๆเนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่ได้รับความนิยมมากๆตัวนี้ก็เลยเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของเทรนด์ปัจจุบันนี้ค่ะกระเป๋าใบนี้ใครที่ชอบสามารถวิ่งตรงเข้าไปที่ช็อปหลุยส์วิตตองได้เลยค่ะราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ไปต่อกันที่ใบต่อไปนะคะมาจากแบรนด์ Prada ค่ะ ใบนี้เป็น Prada Triangle Leather Pouch นะคะ ใบนี้ค่ะจะเป็นหนังวัวสีดำนะคะทำออกมาในรูปทรงของตัวโลโก้ Triangle ของ Prada เขาเลยนะ ไซส์ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบหกคูณสิบสี่คูณห้าเซนติเมตรค่ะ จริงๆแล้วใบนี้เนี่ยตอนปล่อยออกมานะ คนที่ใส่คนแรกนะก็คือคุณทอมฮอลแลนด์นั่นเอง ด้านหน้าเนี่ยมีการทำให้เป็นลายนูนแล้วก็สลักตัว Prada ที่เป็นโลโก้แบบสามเหลี่ยมที่ทุกคนคุ้นเคยกันนั่นเอง มาพร้อมกับสาย strap นะคะที่เป็นสาย strap แบบที่เป็นสายผ้าเนื่องจากว่าอยากจะให้มัน contrast กันให้มันดูมีความ casual มากยิ่งขึ้น ตัวสาย strap ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถถอดออกได้ด้วย เพราะฉะนั้นจะถือเป็น clutch ก็ได้ ใส่เป็น cross body ก็ได้ หรือจะปรับให้สั้นนะคะ แล้วก็ถือเป็นแบบ shoulder bag ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวโมสแปลงราคาไปให้ด้านบนแน่นอนใครที่อยากได้กระเป๋าที่ดูเรียบๆใช้งานได้ทุกวันแต่มีความเก๋กรุบนะคะ แนะนำว่าใบนี้เนี่ยน่าสนใจเลยอ่ะไปดูกันที่ใบต่อไปกันเลยค่ะว่าคุณมิวเขาใช้กระเป๋าอะไรอีกค่ะ
Holaaaa!
ใบต่อไปค่ะเรายังคงอยู่กันที่แบรนด์ Prada นะคะกับใบนี้เลย Prada Symbol Embroidered Fabric Travel Bag นะคะใบนี้ค่ะมีความแบบไซส์ใหญ่สำหรับใช้ในการเดินทางนะคะไซส์ของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าคูณยี่สิบห้าคูณห้าสิบเซนติเมตรนะคะแล้วก็ตัววัสดุของเขาเนี่ยก็จะเป็น fabric นะคะผสมกับตัว leather ก็คือตัวหนังเนี่ยจะใช้ในเรื่องของการทำหูจับการ trim การอะไรต่างๆนะคะตัวกระเป๋าเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นใบใหญ่นะคะเป็นกระเป๋าถือแต่จริงๆแล้วเขามาพร้อมกับสายค่ะเป็นสายที่สามารถใช้ cross body ได้แล้วสายตัวนี้เนี่ยถอดออกได้ปรับได้เป็นวัสดุของสายที่ทำจากไนลอนนั่นเองตรงหูกระเป๋าค่ะทุกคนจะเห็นว่ามันมีการห้อยป้ายแท็กที่มีการทำโลโก้ Prada เอาไว้ด้วยตัวนั้นเนี่ยโดดเด่นมีสไตล์นะคะแล้วก็เรียบหรูมากๆด้านในเปิดเข้าไปแล้วค่ะก็จะเจอช่องใหญ่ๆหนึ่งช่องนะคะแล้วก็จะมีตัวช่องเล็กๆนะเป็น pocket zip นะคะเอาไว้ใส่ของสำคัญด้วยแล้วก็ด้านนอกเนี่ยเวลาพลิกดูด้านใต้ก็จะเห็นว่าเขามีตัวฐานรองกระเป๋าให้ด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นกระเป๋าเดินทางจะต้องมีการวางบนพื้นวางบนนู่นบนนี่นะคะใบนี้ก็จะทำฐานรองไว้ด้วยเพื่อยืดระยะการใช้งานได้ราคาของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ยูโรค่ะและแบรนด์ต่อไปนี้ค่ะก็เป็นแบรนด์ที่ทุกคน love กันมากๆเลยนั่นก็คือหลุยส์วิตตองนั่นเองไปดูซิว่าเป็นรุ่นอะไรค่ะ
Holaaaa!
ใบนี้ค่ะเป็นกระเป๋าหลุยส์วิตตอง Mini Soft Trunk นะคะโดยที่กระเป๋าใบนี้เนี่ยมีความจุที่สามารถใส่ของได้เพียงพอต่อหนึ่งวันนะแล้วก็ตัวกระเป๋าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะไซส์อยู่ที่ สิบแปดจุดห้าคูณสิบสามคูณแปด เซนติเมตรนะคะมาพร้อมกับตัวสายที่เป็น cross body สามารถถอดออกได้นะทุกคนตัวสายเนี่ยสามารถปรับได้นะสั้นที่สุดจะอยู่ที่ สี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะและยาวที่สุดอยู่ที่ ห้าสิบแปด เซนติเมตร วัสดุของกระเป๋าใบนี้นะคะจะเป็นหนัง cowhide ทั้งใบเลย แล้วก็มีการปั๊มลายหลุยส์วิตตอง โดยที่ใบที่น้องวินเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงิน สลับกับตัวลายหลุยส์วิตตองที่เป็นสีฟ้านะทุกคน ใครที่ชอบลาย monogram แล้วเบื่อสีดำมอสว่าใบนี้น่าสนใจเลยทีเดียว จริงๆมอสเคยทำรีวิวของกระเป๋าใบนี้แบบ unboxing แล้วก็วิธีการใช้งานจับของจริงเลยนะ ลองไปหาดูได้ที่คลิปนี้นะทุกคน แล้วก็ตัวกระเป๋าตัวนี้เนี่ยใครที่อยากจะได้นะ ไปดูได้เลยที่ช็อปหลุยส์วิตตองเหมือนกันราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ ใบนี้ราคา up ขึ้นทุกปีแน่นอน แล้วยิ่งเป็นสีแบบสีดำสีคลาสสิกอะไรอย่างนี้นะ หายากมากตอนมดไปซื้อนะอยากได้ไปสองสามรอบอะกว่าจะได้ของทุกคน เออ ใครที่อยากได้ก็ลองไปสอบถามที่ช็อปหลุยส์วิตตองกันดูค่ะ มาเราเดินทางมาถึงใบสุดท้ายแล้ว ใบนี้มาจากแบรนด์ Fendi ค่ะ
Holaaaa!
กับใบนี้เลย Fendi Multi Pocket Bucket นะคะ กระเป๋าใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาทำมาจากวัสดุที่น่าสนใจมากนะคะ มันเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่า Black Shiny Recycle Nylon นะคะ โดยที่วัสดุที่เขาทำมาจาก Recycle Nylon เนี่ยก็จะเป็นจากแหตกปลานะคะ หรือว่าจะเป็นของต่างๆนะคะที่เขาสามารถหยิบขึ้นมาได้แล้วเอามันมา recycle ได้นะ ก็จะเอามาทำเป็นวัสดุของกระเป๋าตัวนี้นั่นเอง ใบนี้ค่ะมาพร้อมกับตัวกระเป๋าเล็กๆเต็มไปหมดรอบๆด้านเลยนะคะ มาทั้งหมด ห้า ใบนะคะในรอบของกระเป๋าใบใหญ่ใบนี้นั่นเอง ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัว pocket นะคะที่เป็นตัว flap อยู่ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะถูกประดับประดาไปด้วยตัว Iconic เอฟ เอฟ นะคะที่หลายคนรู้จักกันในแบรนด์ของ Fendi นั่นเอง วิธีการเปิดปิดของใบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเปิดปิดด้วยแม่เหล็กนะคะ ตัววัสดุตัวอะไหล่ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตัว Palladium Finish Metalware ค่ะ ฟังก์ชันของกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็จะเป็นการถือได้หลายแบบเลยค่ะ แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นการที่ปรับสายให้สั้นนะคะแล้วก็ถือเหมือนคล้ายๆเป็น shoulder bag แต่ทำให้มันสั้นๆหน่อย เขาก็จะเรียกว่าการถือแบบ underarm นั่นเอง หรือว่าใครจะถือแบบเป็น cross body ก็ได้เช่นเดียวกัน ไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ สิบหกเซนติเมตรคูณสิบเซนติเมตรคูณยี่สิบหกเซนติเมตรค่ะ ใบนี้ค่ะ made in Italy นะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย ยูโรค่ะ เป็นยังไงดูแล้วได้ไอเดียแบบเป๊ะปังแล้วไปแต่งตัวหนุ่มๆที่บ้านไหมหรือว่าคุณผู้ชายที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยบอกได้เลยว่าไปตามตามเดี๋ยวนี้ หลับตาจิ้มเลยค่ะใบไหนก็ได้สวยทุกใบนะคะ แล้วถ้าอยากให้มอสมาส่องดาราคนไหนอีก หรือว่าเซเลบริตี้คนไหนอีก คอมเมนต์มาบอกได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเจาะลึกลงรายละเอียดแบบนี้เลย และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแบรนด์เนมแต่ว่าไม่อยากตัดสินใจพลาดในการซื้อแบรนด์เนม โมสแนะนำว่าให้กด subscribe ช่อง Catzilla Most ไว้ก่อนเลย เพราะว่า โมสอัปเดตข่าววงในนะคะ ของวงการแฟชั่นวงการแบรนด์เนมให้คุณทุกๆสัปดาห์ ด้วยสายตาของอดีต เอส เอ นะคะที่อยู่วงในในวงการแฟชั่นแบรนด์เนมอย่างโมสนี่เองค่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่กันจนจบคลิปเลย บ๊ายบาย